I'm feeling like I'm torn apart, like I might be nothing. You've been leaving all these scars on everything you touch, and you got me like, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, yeah. They tell me keep on running, keep on throwing and punching. I know I gotta go, but I'm holding on to something. In my mind I know that I gotta keep on shoving. Even when I'm low, yeah, I gotta keep it coming. And I'm gone, always been wrong, never could look away, never took it slow. Kids never learning from their mistakes. Got a forty ounce if you wanna count, gonna get it now.
สวัสดีครับผม ผมเฉลิมพลจิตตาวัฒน์นะครับผมที่ปรึกษาการขายจาก Mazda ที ทีศรีสะเกษ วันนี้ผมพามาดูรถใหม่ จะบอกว่ารถใหม่ก็ไม่เชิงครับผมเพราะเป็นรถรุ่นเก่า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผม แต่เป็นตัว รุ่นพิเศษ Carbon Edition มองจากรูปอ่าไล่จากด้านหน้าไปเลยกระจังด้านหน้าถูกออกแบบเป็นสีดำ piano black ซึ่งเพิ่มความหรูหราสปอร์ตพรีเมียม กระจังด้านหน้าถูกออกแบบรูปทรงห้าเหลี่ยม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Mazda อยู่แล้วในตัวนี้นะครับผม <coughs> ด้านหน้าอ่าสังเกตตรงโลโก้ของ Mazda จะมีเรดาร์ตรวจจับอยู่แล้ว ออปชั่นทุกอย่างจะเหมือนกันกับตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ เอส พี ของรุ่น ปกตินะครับผม แต่ตัวนี้รุ่น Carbon Edition เขามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ของรถรุ่นนี้ ว่าเขาใส่ออปชั่นอะไรมาในตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ อันดับแรกเลย สังเกตจากล้อแม็ก จะเป็นขอบ สิบแปด เท่าเดิม แต่ สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ สีดำเป็นสีดำ piano black ต่างจากรุ่นของรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ จะเป็นตัว S หรือว่าตัว เอส พี ล้อจะเป็นสีอ่าบอล แล้วด้านข้าง กระจกมองด้านหลังถ้าสังเกตจะเป็นสีเป็นนาม piano black ซึ่งเพิ่มความหรูหราสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้น สีนี้จะเป็นสีเทา Machine หรือว่าเป็นสีเทาดำ ซึ่งลงตัวมากๆเลย ถ้าเทียบกับล้อแม็กสีดำ ของรถสีนี้อ่ะเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อ่ะสัมผัสแรกที่มองเข้าไปเลยเบาะด้านในจะเป็นสีแดง เพิ่มความหรูหราสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถ้าเทียบจากรุ่นปกตินะครับผมรุ่นปกติจะเป็นหนังเนปป้าสีแดงครับ
แต่เก็บได้เป็นสี
ตะเข็บได้ตัวนี้เดินได้เป็นสีแดง
สีแดง
ครับผม แต่ไม่ใช่แดงสีเดียวกันกับตัวเบาะ ซึ่งมันจะตัดกัน มองถึงความโดดเด่น ของตัวเบาะ และก็ความหรูหราในตัวของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น Carbon Edition นะครับผมในตัวนี้ เบาะด้านใน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับผม สิ่งที่แตกต่างกันออกไปจากรุ่นปกติก็จะมี กระจกมองหลัง ล้อแล้วก็เบาะด้านในที่เป็นสีแดงนะครับผม ถ้าเทียบออปชั่นกับรุ่นปกติของตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP ออปชั่นมีเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้ผมพามาชม Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เป็นรุ่นใหม่รุ่น Carbon Edition ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดดเด่นมากๆเลย ล้อแม็กกระจกด้านหลังแล้วก็มองเข้าไปด้านในเบาะจะเป็นสีแดงซึ่งมีความหรูหราและสปอร์ตพรีเมียมมากๆเลย สำหรับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจหรืออยากสอบถามโปรโมชั่นเกี่ยวกับรถรุ่นนี้หรือว่าทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ รวมไปถึง ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด ด้วย สามารถโทรสอบถาม ฝ่ายขายได้ตลอด ทุกวันเลยนะครับผมเปิดทำการทุกวันเลยที่ Mazda ทีทีศรีสะเกษนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมเซลเบิร์ด หรือที่ปรึกษาการขาย ผมขอแนะนำตัวรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Carbon Edition เพียงเท่านี้ ไว้โอกาสหน้าถ้าผมมี คลิปใหม่ๆมานำเสนอ ผมจะมาอัปโหลดให้ทุกท่านได้ดู และผมฝาก กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับท่านผู้ชมจะได้ติดตามและก็ได้รับข้อมูลข่าวสารก่อนใครเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม